สวัสดี คุณมีน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิด สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนในช่วงลูปครึ่งแรกของกรกฎาคม หกสี่ กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณ มีนจะเป็นยังไงบ้างนะ โดยเฉพาะคุณมีนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณนะ ขอให้จักรวาลบอกพลังงานที่แม่นยำที่สุดให้กับชาวมีนนะคะ ใบแรก King of Cups คุณมีนน่าจะชอบคนเจ้าชู้นะ เพราะคนเจ้าชู้เขามีเสน่ห์ หรือคุณมีนเป็นคนเจ้าชู้ซะเองก็ได้นะคะ King of Cups Strength หรือคุณมีนดีลกับคนที่เจ้าชู้อยู่ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าที่การงานดี มีคนเข้าหาเยอะนะ แล้วแต่ว่าคุณมีนก็ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ลงไปเล่นเต็มตัว แต่เป็นลักษณะของการที่ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ สิบไม้เท้า คุณกับเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกันด้วยงานธุรกิจหรือการเรียนนะคะ เช่นเขาเป็นหัวหน้า เป็นรุ่นพี่ เป็นอาจารย์นะคะ หกถ้วย มีการมาของใครบางคนนะคะ เป็นลักษณะอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้นะ เก้าไม้เท้า ดูคุณมีนอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ลงไปเล่นเต็มตัว ยังไม่ได้ให้ใจไปแต่ คุยคุยได้ดูดูอยู่นะคะ สี่ไม้เท้า เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะ มีภาระอะไรบางอย่าง สี่ถ้วย มีการเข้ามาของคนที่มีพลังงานแบบนี้ หรือคุณมีนน่ะพลังงานแบบนี้แล้วเข้าหาใครบางคน แปดถ้วย ดูคุณมีนไม่ค่อยสนใจคนคนนี้เท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่ว่าอาจจะยังต้องร่วมงานกันต้องเรียนด้วยกันนะคะ เกี่ยวข้องกันด้วยงานหรือการเรียนในหน้าที่นะคะ แต่ในทาง relationship ดูจะไม่ค่อยคืบหน้า The Chariot The Moon มาเร็วเคลมเร็วไปเร็วนะคะ เพราะคุณมีนน่าจะรู้ว่าเขาไม่ได้โสด นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลขอให้จักรวาลบอกพลังงานที่แม่นยำที่สุดให้กับมีนนี่ด้วยนะคะ Oops Transformation มีการเปลี่ยนแปลงมาเร็ว เคลมเร็ว ไปเร็ว มีใครบางคนเปลี่ยนไปนะคะ มีใครบางคนไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายนะคะ Nine of Pentacles พลังงานดูดีมากคุณมีน Nine of Pentacles กับ Strength เนี่ย พลังงานจะละม้ายคล้ายกันก็คือว่า ถ้ามีแล้วไม่ดีไม่ต้องมีก็ได้ ก็เป็นสถานะของคนเคยคุย และตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยไปแล้วนะคะ ขยายพลังงานต่อขอให้ออกมาแม่นยำที่สุดนะ Five of Arrows มีใครบางคนเทใครบางคน มีใครบางคนเชิดใส่ใครบางคนนะคะ เช็ค สรุปจากจักรวาลให้มินนี่นะคะ ที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วก็จะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะจ๊ะ Finance and Career อย่างที่บอกว่าเจอกันด้วยหน้าที่นะคะ ธุรกิจงานหรือการเรียนก็ได้นะ ขอบคุณ แปดหมื่นเก้าพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่านะ Release your ex คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ เพราะนั้นเนี่ย พลังงานดูเวลาไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะคะ And free yourself โอ้ว้าวจักรวาลดูจะไม่อนุญาตคนคนนี้ให้มินนี่เลยนะ และตัวคุณมินก็ไม่อนุญาตตัวเองด้วยนะคะ โอเคล่ะ ถือว่าไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดูดีนะคะ ดูไม่เสียทรงนะคะ ถ้าคุณมินอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับคุณนะ ด้าน dark ใน dark เขามีเจตนาอะไรกับคุณมินกันแน่ ชาวสองก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาเข้ามาหาคุณด้วยเจตนาอะไรนะสำหรับชาวมีนที่คุณดีลกับเขาอยู่นะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น คุณไม่ต้องบอกอะไรแม่เลย แม่จะบอกคุณเองนะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่านะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้ หรือปรึกษาฟรีในไลฟ์สดทุกวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของเดือน สามทุ่มตรง ทั้งทางเพจแม่มดซาร่าและช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ทีนี้แม่มดจะขอถามครูบาอาจารย์ให้สำหรับนี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่แม่นวัวตายควายล้มขมังเวทนักแล โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อี พี เจ็ดสิบห้า ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวดีมากนะคะ หรือลองไปอ่านรีวิวแม่สักสิบรีวิว คุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะ ครูบาอาจารย์บอกว่า มันเป็นเหมือนกับ เคลมเร็วมาเร็วไปเร็วนะคะ แล้วก็ ไม่ชัดเจนซะเลยแล้วก็ดูจะ ไม่จริงจังด้วยนะคะแล้วคุณมีนก็ดูเขาออกนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีนก็ move on ชิง move on ก่อนได้เปรียบนะจ๊ะนี่คือพลังงานของมินนี่ที่มีคนคุยนะคะทีนี้ เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีมีน สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนานะ แล้วก็โสดนะคะชาวมีนที่โสดเรามาดูพลังงานของความรักของคุณในช่วงหลุมครึ่งแรกของกรกฎาคมหกสี่กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะใบแรกเป็นตัวแทนของคุณมีนที่โสด แปดไม้เท้าอาจจะมีการบล็อกนะ บล็อกคนนี้แหละ คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะคนที่เห็นแค่คุณเป็นแค่ของเล่นนะคะ เดท พลังงานมาตรงกันเห็นไหมและสอดคล้องกันมากๆขอให้พลังงานออกมาแม่นยำที่สุดนะคะจักรวาล สามเศร้าเราสามคนมือที่สามสามเหรียญ คุณมีนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ต่อด้วยสามไม้เท้า สำหรับนี้น่าจะเพียงพอเลยนะสำหรับชาวมีนที่โสดนะคะ ก็ลิงก์กันอยู่แล้วนะ คุณเจอคนที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คบซ้อนแค่นั้นเองนะคะเจ้าชู้มากนะคะ Princess of Cups จักรวาลบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะ เซ็งๆพอสมควรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงอย่างรวดเร็วนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้อีกว่า มีอะไรอยากบอกมินนี่ที่โสด ขอให้พลังงานออกมาแม่นยำที่สุดพลังงานไม่เคยโกหกนะคะ Seven of Arrows มีใครบางคนทำลับหลังใครบางคนนะคะ เจ็ดดาบ มีใครบางคนทำลับหลังใครบางคนนะคะ เช็คต่อ Princess of Arrows คุณกับเขามีปัญหากันแน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณมีนน่าจะบอกว่าถ้า เป็นแบบนี้ขอไม่ไปต่อเพราะว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนในเงามืดของใครอะไรประมาณนี้นะจ๊ะหรือในทางกลับกันคุณมีนนั่นแหละที่เป็นคนไปกระทำพลังงานนี้ซะเองแล้วถูกเทถูกบอก จบพอนะคะนี่คือพลังงานของชาวมีนที่โสดนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลต่อ จักรวาลมีอะไรอยากบอกพลังงานให้ชาวมีนที่โสด ขอให้ออกมาแม่นยำที่สุดนะคะขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นเก้าพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่านะ ขอบคุณหลายร้อยรีวิวเลยนะคะในเพจแม่มดซาร่านะ Very soon แสดงว่ามันเกิดขึ้นแบบค่อนข้างกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ ไม่ทันคาดคิด reconciliation คุณยังคงแบบงงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ยังคงอึ้งกิมกี่อยู่นะคะ จากคนเพื่อบอกให้คุณนะ Love yourself first Free yourself Release your ex คุณดูพลังงานที่จักรวาลบอกคุณนะมินนี่ จักรวาลไม่สนับสนุนคนคนนี้แน่นอนนะคะ เพราะเขาไม่จริงใจแล้วสิ่งเขาไม่เสมอคุณนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขามีเจตนาอะไรกับคุณ การที่เขาเข้ามา มาเร็วเข้มเร็วไปเร็วแบบดูเหมือนคนที่เป็นเด็กๆ แล้วก็ทำอะไรแบบรักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวสองก็เช่นเดียวกันอยากรู้เจตนาของชาวมีนนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปถ่าย คุณไม่ต้องบอกอะไรแม่ แม่จะบอกพลังงานกับคุณเองนะคะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้ หรือปรึกษาฟรีในไลฟ์สดทุกวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของเดือน สามทุ่มตรงนะคะ เช็คถามครูบาอาจารย์ให้มินนี่ที่โสดสำหรับนี่แหละที่แม่ได้รีวิวดีมากๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อี พี เจ็ดสิบห้า ที่ผ่านมาด้วยนะคะ หลายร้อยรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดูสักสิบรีวิวนะ คุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะ ครูบาอาจารย์อยากกระซิบดังๆอะไร คุณมีปากเสียงกับเขา เรื่องที่เขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และมาทำกับคุณมีนเหมือนกับ คุณเป็นแค่ของเล่นของเขานะคะ พลังงานอันนี้ที่แม่บอกปากเสียงนะ Princess of Arrows แล้วก็ Seven of Arrows นะคะ คุณอาจจะพูดกับเขาตรงมากๆเลย เพราะว่าเหมือนกับโตๆกันแล้วก็อยากจะสื่อสารอะไรตรงๆตามภาษาชาวมีนนะนะจ๊ะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลโทรมาปรึกษาแม่มดในไลฟ์สดก็ได้นะคะ ทุกวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของเดือนสามทุ่มตรง คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ See you ในไลฟ์ บ๊ายบายมินนี่.